ในขณะที่ ทุกรูปนั่งสมาธิ ก็ให้ตั้งใจกำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย ในส่วนของการเจริญภาวนา ก็เป็นหลักปฏิบัติที่มีความสำคัญยิ่ง เป็น วัดปฏิบัติที่ พระสงฆ์ ขาดไม่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องพึงหวนรำลึก เป็นสิ่งที่พึงจะต้องหาเวลาในการภาวนาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเรา บวชเข้ามา แล้วมีโอกาสได้เจริญในส่วนของวัยวุฒิคุณวุฒิ วัยวุฒิก็คืออายุพรรษาการของเรา ถ้าเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็จะมีภาระธุระทางด้านศาสนา เพิ่มเข้ามา เหมือนกับเป็นเงาตามตัว ส่วนคุณวุฒิก็คือวุฒิทางด้านการศึกษา ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม แต่ถ้าเป็นพระภิกษุเป็นสามเณร เขาก็จะเน้นเรื่องของคุณวุฒิทางธรรมเป็นหลัก เพราะว่าการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสม กับพระสงฆ์โดยตรง เพราะว่าเป็นวิชาการทางด้านพุทธศาสตร์ ก็คือศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่ออายุการพรรษาของเราเพิ่มมากขึ้น มันก็จะหาเวลาในการ ทำกิจของสงฆ์ก็คือการสวดมนต์ทำวัตร การเจริญภาวนาได้ ยาก แต่ถ้าเรามีการบริหารจัดการเวลาเป็น ในการทำงานแต่ละสิ่งอย่าง เราก็ใช้ธรรมะหรือใช้กรรมฐาน ควบคู่กับการปฏิบัติแทรกเข้าไปด้วย มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน เยอะกว่าพวกเรา แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะหาเวลาในการ อบรมจิตของตัวเอง คือภาวนาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะว่าเวลานั้นเรามีเท่ากันก็คือ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนี้ถ้าเราบริหารจัดการได้เป็น ก็มีเวลาในการบริหารจิตอบรมจิตของตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ในการสวดมนต์ทำวัด ตอนเช้าตอนเย็น ที่วัดอิสานจึงมีการเจริญภาวนา เพื่อเป็นการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจ ของพระสงฆ์สามเณรหรือญาติโยมที่เข้ามาสวดมนต์ด้วย ก็คือพยายามฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความสะอาด ให้มีความผ่องใสอยู่ตลอดเวลา จะสังเกตว่าถ้าเราไม่ได้อบรมจิต หรือ ถ้าหากว่าเราทำอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับการพูดคุยก็ดี มีการติดต่อสื่อสาร มีการลงมือทำงานที่เป็นส่วนของนวกรรม ก็คือการใช้แรงงาน การใช้เรี่ยวแรงในการหยิบจับยกนู่นนี่นั่น หรืองานที่เป็นงานในส่วนของการใช้ความคิด ก็คือต้องพินิจพิจารณาคิดวางแผน ให้รอบคอบ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดจากกายวาจาใจ ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะไปควบคุมการทำงานของกายวาจาใจ ในขณะที่เราตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะถูกกิเลสก็คือความรักความโลภความโกรธความหลง เข้ามาแทรกในขณะที่เราตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในทางพุทธศาสนา หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็บอกอยู่เสมอว่า ความชั่วก็คือกิเลสรักโลภโกรธหลงนี้ มันจะเล่นงานเฉพาะคนที่ตั้งใจทำความดี สังเกตได้ง่ายๆเวลาเราตั้งใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันดี เช่นเราจะทำงานชิ้นนี้ให้มันเสร็จภายในวันนี้ แต่ก็ถูกกิเลสหรืออุปกิเลสต่างๆเข้าครอบงำเช่นถูกความง่วงเหงาหานอนความขี้เกียจ ไม่อยากจะทำอ้างว่าร้อนเกินไปอ้างว่าหนาวเกินไป งานที่จะทำให้มันเสร็จในวันนั้นมันก็ไม่เสร็จ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้น นี่เขาเรียกว่าถูกมารมาครอบงำถูกความชั่วถูกกิเลสเข้ามาครอบงำทำให้สิ่งที่เราจะทำซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มันไม่ประสบความสำเร็จ ในทางกลับกันนะความชั่ว ก็คือกิเลสรักโลภโกรธหลงเนี่ย มันก็ไม่ไปเล่นงานคนที่ทำความชั่วนะ เพราะว่าคนที่ทำความชั่วเนี่ยกิเลสมันชอบอยู่แล้ว คนที่ฆ่าสัตว์เป็นประจำความชั่วมันก็ชอบ คนที่ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ดื่มเครื่องดองของเมาสุราเมลัย ความชั่วมันก็ชอบมันก็นั่งมองดูเฉยๆมันก็ชื่นชมมันก็ยินดีไปเฉยๆมันไม่ทำอะไร แต่อย่างที่บอกก็คือมันจะจ้องเฉพาะคนที่สร้างกุศลคุณงามความดี โดยเฉพาะพวกเรานั้นเป็น สมณเพศ คือเป็นเพศที่สูงกว่าฆราวาสญาติโยม ก็ยิ่งต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะให้กิเลสก็คือรักโลภโกรธหลงเข้ามาเล่นงานเราได้ง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวัง ให้เป็นข้อคิดเอาไว้ก็คือต้องระมัดระวังกิริยาอาการทั้งสามนี่แหละเป็นเบื้องต้น ก็คือกิริยาอาการทางกาย ก็นิมนต์วางตัวให้มันน่าศรัทธาน่าเลื่อมใส ออกไปบิณฑบาต ก็วางตัวให้มันน่าศรัทธาน่าเลื่อมใส ออกไปจากวัดไปพบปะสื่อสารกับญาติโยมข้างนอก กับพระมหาเถระผู้ใหญ่ข้างนอกก็ให้มีความนอบน้อมวางตัวให้มันเหมาะสม อย่างที่สองก็คือกิริยาอาการทางวาจาก็คือคำพูด ก็ต้องมีความนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ พูดกับโยมก็ใช้คำศัพท์ให้มันถูกต้อง แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือความคิด แน่นอนว่าแต่ละวันเราใช้ความคิดอยู่ตลอดทั้งวันนั่นแหละ ก็พยายามอย่าให้รักโลภโกรธหลงเข้ามาแทรกความคิดของเรา ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ ถ้าทำแบบนี้ได้ เราก็จะ ยังอยู่ในคันลองคองธรรม ก็คือยึดมั่นในพระรัตนตรัย คือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ต่อไป ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ ทุกรูปได้เอาไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตสืบต่อไป เอาหลักการภาวนาของเราก็พอสมควรแก่เวลาต่อไปจะได้แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ